นะครับ เรามี วิทยากรอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นด็อกเตอร์นะครับ ชื่อด็อกเตอร์นิดนามวงศ์นะครับ ท่านก็เป็นนักวิจัยที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเรา
ทำงานอยู่ ในเขตอุตสาหกรรมนะครับ นอนอยู่ในบ้านที่ ถือว่า ถ้าเทียบกับบ้านนอกเรานะครับ ก็ถือว่ามีความทุกข์นะครับ ทุกข์เพราะอะไรครับ เพราะว่า นอนอยู่หนูกัดขา แมลงสาบไต่ตามตัว อันนี้ผมไปเจอเองกับตัวนะครับถ้า วิศวกรนี่ถือว่าเป็นปัญญาชนระดับหนึ่งที่คิดว่าตัวเองฉลาดนะครับ
ครับ
แต่พอกลับมาที่บ้านครับพี่อิสระ
ครับ
วิศวะเกษตรต้อง เก่งได้แต่ทางทฤษฎีนะครับ แต่พอมาไถนาเอง ปรากฏว่าต้องยกคันไถตลอด <laughs> แล้วก็ ไวเบชั่นหรือว่าการสั่นอะไรต่างๆนี่เราไม่ได้คำนึงถึงเลยเพราะมันเป็นชีวิตจริง แล้วก็ทำปลูกผลไม้ครับ ผมไม่บอกว่าผลไม้ชนิดไหน แต่ฉีดยาอยู่กว่าจะได้กินนะครับ
เข้มข้น
25 ครั้งต่อหนึ่ง
โอ้
ต่อกว่าจะได้กินผลของมัน
โอ้
นะครับ ทำนาอยู่7 ปี ทางออกมันคืออะไรกันแน่ จนได้มาพบกับเครือข่ายครับ วันแรกนะครับ ที่ผมมาที่สวนมะนาวนะครับ อันนี้เล่าสู่ฟังหน่อยว่า
เมื่อ20 ปี
เมื่อ 20 ปีที่แล้วครับ เมื่อปีประมาณ 53 ครับประมาณที่ผมประทับใจ เวทีของชาวบ้าน ผมไม่เคย คุยในเวทีชาวบ้านเลยครับ
ที่บ้านมะนาวเลยใช่ไหม
ที่บ้านมะนาวตรงนี้ครับ ตรงนี้แต่ก่อนเป็นอาคารเก่า ที่แอดทำเวที เป็นนักจัดกระบวนการเวทีที่ผมประทับใจมาก ตอนนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่คือเว้าดีแท้คือให้เกียรติผู้ที่มา คุยทุกคนได้เว้า ทุกคนได้พูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูดนะครับไปเกือบทุกเวที <laughs> เกือบเป็นร้อยๆเวทีนะครับที่พี่แอดพาไปให้ไปเบิ่งวิธีการจัดกระบวนการเรียนรู้ ให้ไปเห็นกระบวนการที่เขาเอาใจมาคุยกัน ผมก็เลยคิดว่าตรงนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่ ประเทศไทยสิเปลี่ยนได้ยังไง ต้องเปลี่ยนจากจุดเล็กๆเท่านี้นะครับ ว่า อันเฮาคุยกันด้วยใจที่เป็นมิตรด้วยใจที่เอื้ออาทรกันแล้วก็มีความรักต่อกันเนี่ย มันสิสามารถเปลี่ยนสังคมเฮาได้บ่เล็กก็น้อยนะครับ ปัจจุบันนี้ผมก็เลยกลับมาจาก100 ไร่ผมเฮ็ด เกษตรแค่หนึ่งงานครับ เพื่อสิ เอาไว้กินอย่างเดียว บ่ขายแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างเพราะว่าพูดตั้งแต่แรกแล้วว่า
ความหมายก็คืออาจารย์ได้มรดก
สารเคมีหลาย อีก100 ไร่ปล่อยให้เป็นป่าธรรมชาติ
ครับ
แล้วอากาศเย็นมากครับตอนนี้เดี๋ยวจะเชิญ พวกพี่ๆไปเที่ยวนะครับผมครับอากาศเย็นแล้วก็มีน้ำไหลผ่าน
ชอบ
น้อง
สวยงามมากครับ
ตัดนิดนึงว่าแทรกนิดนึงว่า เรา ตัดต้นไม้เพื่อปลูกอ้อยปลูกมันมา40 ปีแล้ว
ครับ
ตอนนี้นี่คนปลูกป่าไม่มีเงินเดือนนะ20 ปี
ครับ
ไม่มีรายได้จากป่าธกส.ให้ไปกู้ไม่ผมปลูกป่าไม่อยากกู้ผมอยากปลดหนี้ ผมไม่ให้เกษตรกรปลูกป่าเพื่อไปกู้
ครับ
แต่เพื่อปลดหนี้ แต่รัฐบาลเนี่ยไม่เคยเหลียวแลคนมีป่า ไม่เคยเหลียวแลคนปลูกป่า เราต้องเป็นนักการเมืองทุกคนไม่ใช่ตัวแทนไม่ใช่500 คนนะ
เป็นผู้เปลี่ยนแปลง
สมัยกรีกโรมันเนี่ยเขาสอนให้ประชาชนเป็นนักการเมืองทุกคน เราไม่ได้มอบให้คน500ไปเป็นนักการเมืองนะ
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเราเป็นนักการเมืองแล้วนี่ ดึงสังคมการเมืองออกมาสู่ที่แจ้งนี่ฟังพุ่มจริงบ่ได้ พูดใต้ข้างบ่มีต่อไป อันนี้พูดใต้ข้าง ภาษาอีสานบ้านเรา คนแบ่งนี่ มักจะเอา เปรียบ คน ที่ไม่เป็นคนแบ่งของ ปันป๋านี่ เอาพูดใต้คาง ภูมิปัญญาว่า
เพราะฉะนั้นคนเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญก็มีผู้ใต้คางด้วย
ใช่ ชนใดออกกฎหมายเพื่อประโยชน์ชนนั้น
น่าเกลียดจังเลย
ประชาชนไม่ได้ออกกฎหมายนะ
น่าจะเอามาตอนทำเสร็จ
ต่อครับ
มันจริงไหมถ้าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคือการกดหัวไว้ให้ยอมรับความจน นะคนที่ทะเยอทะยานคนที่ทะยานอยากยิ่งใหญ่อยากรวยอ่ะ มันอยู่กับพอเพียงได้ไหม
ครับ
นะครับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเอาไปใช้ได้กับการเกษตรเท่านั้นเหรอถ้าเรารับราชการล่ะ
ครับ
มันใช้ได้ไหมหรือเราเป็นพนักงานบริษัทห้างร้านเอกชนเนี่ย
ได้ไหม
เราจัดสมดุลของความว่าพอเพียงคืออะไร ความลับของมันคืออะไรมันคือการเกษตรใช่ไหมหรือการจัดสรรทรัพยากร
ครับ
หรือจริงๆแล้วความลับมันยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นคือการจัดการหัวใจตัวเอง
ศาสตร์พระราชา
นะครับเพราะว่าศาสตร์พระราชาเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก
ครับ
นะครับมันได้ตั้งแต่ระดับไมโครจนกระทั่งระดับเมกะ นะครับมันตีความได้หลากหลายนะเศรษฐศาสตร์ยังมีจุลภาคมหาภาค
ใช่
นะครับเศรษฐกิจพอเพียงก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับวันนี้เราโชคดีได้วิทยากรท่านสำคัญท่านหนึ่งนะครับเป็นนายทหารนอกประจำการนะครับร้อยตรีจรูญ ฉายประดิษฐ์ นะครับจากตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์นะครับปัจจุบันนี้ท่าน เป็นข้าราชการการเมืองนะครับท่านเป็นผู้บริหารของอบต.หนองแวง จากสมเด็จนะครับ ท่านก็เป็นอีกท่านหนึ่งเหมือนกันที่ดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียง นะครับ พอเพียงแต่ว่าของพี่จรูนเนี่ยจะลึกซึ้งไปกว่านั้นนะครับ ท่านไม่ได้พอเพียงแต่ว่าการผลิตสินค้าการผลิต production แต่ท่านพอเพียงลึกเข้าไปข้างในถึงหัวใจตัวเอง
เป็นตัวอย่าง
นะครับ วันนี้ขอ ความรู้จากพี่จรูนสู่พี่สู่น้องเราฟังนะครับ ขออนุญาตแนะนำพี่จรูนร้อยตรีจรูนฉายประดิษฐ์ครับเชิญครับพี่จรูนครับ
สวัสดีครับผมร้อยตรีจรูญชัยประดิษฐ์ครับ ข้าราชการบำนาญนะครับ เป็นข้าราชการทหารนะครับรับเงินเดือนนะครับรับเงินเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือน นะครับก็ รู้อยู่แล้วนะครับว่าทหารนี่ที่เขาพูดกันบ่อยๆก็คือพูดทุกอย่างนอกจากกับระเบิดใช่ไหมครับ แต่ละวันแต่ละวันนี่ใช้เงินเดือนไปเงินเดือนไปนะครับ
อาจารย์มะลิต้องคุยอะไร
ก็ต้องเป็นหนี้ทุกครั้งเป็นหนี้ทุกเดือนเป็นหนี้ทุกปีครับอาจารย์
เงินอยู่บ้าน
อืม
ปีนี้กู้
แบ่งพอใช้
50,000 ปีต่อไปกู้100,000จะเป็นหนี้เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆก็วันหนึ่งนะครับวันหนึ่งมี เกิด ความคิดขึ้นมาแวบหนึ่งเลยครับในตัวเองนี่ครับ ให้ภรรยาไปซื้อปลาทูมากับไข่มาทอดแล้วก็นั่งกินใช่ไหมครับ ผมก็เลยคิดในใจว่าโอ้ยกูจะมานั่งกิน ปลาทูแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่เมื่อไปแต่ละเดือนนี่เงินเดือนก็เมื่อก็สิมากู้อีกนี่เป็นหนี้บ่สิ้นบ่สุดจังซี่นะครับ
อืม
ก็เลยมีความคิดแบบหนึ่งว่าถ้ามีโอกาส ก็จะไปทำในสิ่งที่มันพอจะอยู่ได้พอมีรายได้ ก็เลยมามีโอกาสได้มาเรียนรู้นะครับตอนแรกก็ สมัยตะกี้ เรียนบ่เก่งเนาะครับทุนบ่มีเนาะครับ ก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือจบมศ.3นะครับสมัยก่อนมีแค่มศ.3ที่โรงเรียนในเมืองนะครับกว่าสิจบได้ก็เลิกเรียนหมดแล้วครับเพราะว่าโอ้ยลำบากครับนะครับ จบมศ.3กลับมาไม่มีอะไรจะทำอีกครับอาจารย์ นั่งไปนั่งมาพอถึงเข้าเกณฑ์ทหารสมัครเลยครับถือว่าอยู่บ้านไม่ได้แล้วสมัครไปเป็นทหารเลย ก็กลัวอยู่ครับมีแต่คนเขาบอกชื่นชมว่ารักชาติมันไม่ได้รักเท่าไหร่หรอกครับเพียงแต่ว่าไม่มีที่อยู่นะครับ
อืม
อยากจะไปหาอะไรที่มันเป็นประสบการณ์นะครับ มีโอกาสได้ไป เข้าไปเป็นพลทหารครั้งแรกก็มีนายทหารเข้ามาสอบแล้วเขาเห็น คงจะดวงดีเหมือนกับผมที่มาพบกับอาจารย์นี่แหละครับดวงดี เขาก็เลยเลือกเอาผมนี่เป็นคนหนึ่งในจำนวน92คนผมยืดได้อันดับ2ครับ
อืม
พอดีอยู่เป็นพลทหารปีครึ่งนะครับก็เลยไปเรียนโรงเรียน10พอดีรับราชการมาเรื่อยๆอย่างที่ผมว่าเนี่ยครับ อีกหลักคิดหนึ่งก็คือหลังจาก ลาออกจากราชการแล้ว ไม่ได้เรียนหนังสือก็คิดไปคิดมาเอาเรียนกศนไว้ดีกว่าเผื่อจะมีอะไรนะครับ ก็ไปเรียนกศนนะครับเมื่อปี48นะครับ ลาออกมาปี47นะครับ กศนจบนะครับ พอดีดวงผมก็ดีอีกเหมือนเดิมครับอาจารย์มาเจอกับ อาจารย์ดรธวัชชัยนี่ มาร่วมโครงการมหาลัยชีวิตใช่ไหมครับ ก็อยู่ไปอยู่มาก็ จบนะครับ จบกับอาจารย์ดรแล้วก็ได้หลักคิดอะไรต่างๆ กับอาจารย์ดรเยอะแยะมากมาย แต่ที่ เปลี่ยนชีวิตจริงๆก็คือ แรงบันดาลใจจากในหลวงรัชกาลที่ 9ครับ เป็นแรงบันดาลใจเลยครับ ทำเลยเริ่มเลยลุยเลยนะครับ
สุดยอดสุดยอด
มันดีหลายอย่างครับ 5-6 ประการที่ผม นั่นมาหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจ เราปลูกต้นไม้ต้นอะไรนะครับ ปลูกข่าไคร้ตะขิงอะไรต่างๆพริกอะไรต่างๆกินได้ เราไม่ต้องซื้อเป็นเศรษฐกิจครัวเรือนใช่ไหมก็ อยู่ในระดับหนึ่งไม่ต้องไปใช้เงินซื้อนะครับ ต่อมาเรื่องสังคมนะครับ เมื่อเรามีเยอะ ขายไม่ได้เหมือนอย่างอาจารย์
ประจักษ์
ประจักษ์ที่พูดเมื่อกี้นะครับ ก็ มี พี่น้องญาติพี่น้องมา เราก็ได้สังคมนะครับ ได้เพื่อนได้ฝูงได้กลุ่มได้มิตร อันนี้ผลดีของมันสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่สารเคมีนะครับ ไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า บริเวณที่เราอยู่จะเดินไปไหนก็ได้ เพราะว่ามันปลอดสารเคมีใช่ไหมครับ พื้นที่ที่อยู่ในครัวเรือนนี่ก็สบายใจ ต่อมาเรื่องสุขภาพตามมานะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันปลอดภัย มีกินนะครับไม่ต้องคิดมาก ถึงไม่ได้ไปตลาดก็อยู่ได้นะครับ ช่วงโควิดนี่ ผมบอกกับแม่บ้านผมเลยว่า ชาวบ้านนี่อยู่ได้ ประมาณครึ่งเดือน จบเลยไม่มีอะไรกิน ผมจะอยู่ได้3 เดือนครับอาจารย์ เพราะผมเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายทุกอย่าง
พืชผักสวนครัวพืชผักสวนครัวด้วย
พืชผักก็มีนะครับ นี่ในเรื่องสุขภาพก็จะกินพวกนี้ไม่มีสารพิษ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเรียนรู้ครับ เรา มุ่งมาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเราก็ ต้องเรียนรู้อะไรยังไงนะครับ จะได้ไปปฏิบัติได้นะครับ สอบถามจากผู้รู้หลาย ๆ ท่านที่
ครับ
ทำด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะอย่างที่อาจารย์พูดนะครับ ในเรื่องของสถานการณ์โลกปัญหาต่าง ๆ ที่อาจารย์เกิดแต่ตอนแรกนะครับ ไอ้เรื่อง เศรษฐกิจสงครามการคอร์รัปชันอะไรต่าง ๆ นี่ เราก็ห้ามไม่ได้นะครับ อาจารย์เนาะคือมันจะเกิดมันก็เรามันไม่มีอำนาจที่จะไปห้าม แต่ว่า เราจะทำอย่างไรที่เราจะอยู่กับเรื่องนี้ได้นะครับ อยู่กับเรื่องคอร์รัปชันอยู่กับเรื่องเศรษฐกิจไม่ดี เราต้องเรียนรู้ครับอาจารย์ ต้องเรียนรู้ว่า เราจะอยู่มันยังไงนะครับ
ครับ
แล้วก็ทั้งหลายทั้งปวงนี่ผมว่าที่ผมว่าสามประเด็นที่อาจารย์ โยนคำถามมานี่ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับการเปลี่ยนตัวเองนะครับ และก็ การเปลี่ยนตัวเองก็ครอบไปด้วยความพอเพียงครับอาจารย์ความพอเพียง คือถ้าเราพอทุกอย่างนี่เราจะไม่วุ่นวาย เปลี่ยนตัวเองแล้วก็สร้างความสมดุลให้กับสิ่งที่เราอยู่นะครับ ครอบครัวของเรา คนที่จนที่สุดนี่คือคนที่จนก็คือคนไม่มีเงินใช่ไหมอาจารย์ คนไม่มีอะไรเลยคือคนจน แต่ว่าคนจนที่สุดจริงๆคนจนจริงๆก็คือคนที่ มีแล้วไม่พอมีแล้วไม่มีความพอเพียง อยากจะได้ไปเรื่อย มันก็เลยวุ่นวายนะครับ
ไม่ใช่มีเงินเยอะ
ไม่ใช่มีเงินเยอะนะครับ คนมีเงินอาจจะไม่มีความสุขก็ได้นะครับ แต่ผมอยู่บ้านผมนี่ ผมมีความสุขกับการเดินไปดูต้นไม้นะครับ ต้นไม้เหมือนกับเราเลี้ยงลูกนะครับ แต่ละเดือนแต่ละวันมันเติบโตเรามีความสุขนะครับ เดินไปดูต้นไม้วันนี้มันโผล่ขึ้นมานิ้วนึง มีดอกมีหมากมีผลมีความสุขมากครับ กับต้นไม้อยู่กับต้นไม้ หลายคนบอกว่าที่ดิน มีประโยชน์มากกว่าการปลูกต้นไม้ ผมบอกว่าไม่ใช่ เพราะว่าความสุขมันอยู่ที่ใจของเราเอง
สมิสกอต
เล่นเข้าไป